ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณซูชอบ Puifaii day นะคะ จะว่าเกี่ยวกับเรื่องราวอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่า เกี่ยวกับ อะไรดีนะแต่ว่าเกี่ยวกับตุ๊กตาและและอะไรนะและของเราจะว่าตุ๊กตาก็ว่าปุ๊บปั๊บไปเลยว่าแล้วก็ที่ทำได้อย่างไรเกี่ยวกับตุ๊กตาและเรียนมหาลัยของเราไปจะว่ามันเป็นสถานที่ด้วย ที่สำคัญบอกว่าตุ๊กตากับเรียนมหาลัยจะว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ไปว่าแต่ว่าจากเรื่องเกี่ยวกับตั้งใจแล้วว่านูนูวันนี้นูไปตลาดแล้วนะคะนูเห็นนูเห็นเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆใส่ชุดนักศึกษาเข้ามาด้วยว่าอาจจะเพราะว่าตัวตัวและที่นี้แบบว่าได้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ ก็ตุ๊กตาก็คือตุ๊กตาปิกาจูนะคะ ตุ๊กตาปิกาจูนี่เองว่าเดี๋ยวว่าแกแล้วว่าตั้งด้วยนะคะ กดได้ด้วยว่าตั้งเรื่องแต่ว่าเป็นตุ๊กตาหมีก็เป็นตุ๊กตาปิกาจูนี่เอง ตรงนี้ตรงนี้เลยนะคะว่าน่ารักเผาตัวหนาวตัวเราด้วยนะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ตัวไม่ไม่ใช่ตัวเฉพาะกิ เพราะกิก็เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสายตาแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวได้อย่างไรและเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินนั้นด้วยว่า ให้กับเรื่องเรื่องมีอธิบายถามอธิบายหน่อยว่าอยากจะให้ว่าอาจจะเป็นอย่างไรเกี่ยวข้องแล้วนะคะ แล้วจากนี้นะคะ อันนี้คือตุ๊กตากระต่ายตุ๊กตากระต่ายของเราแต่ว่าตัวนี้สีขาวและสีเทาซึ่งน่ารักมากเลยนะคะตัวจะด้วยว่ามันเป็นที่จะเรื่องราวว่าจูงใจให้กับ
เฮ้ยลืมอ่ะ
ตุ๊กตาหมี แล้วว่าไม่ใช่
ฝากหน่อยนะอย่าไปเอา
ตุ๊กตากระต่ายตุ๊กตากระต่ายตุ๊กตากระต่ายนะคะจะว่ามันเป็นเรื่องราวพบเล่นพานู่นนี่น่าสนุกอะไรว่ามันก็เนี่ยทุกคนทุกคนแต่ว่าประวัติเนี่ย <laughs> แต่ด้วยว่าตุ๊กตาด้วยมันด้วยก่อนน่ารักด้วยจ้าซึ่งนอกจากนี้นะคะ คือตุ๊กตาบ๊อบบี้โปโกะคือตุ๊กตาบ๊อบบี้โปโกะนั่นเองคือว่าเป็นตัวไหนนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาหมีตัวเล็กเล็กจิ๋วแล้วก็ตุ๊กตาหมีเล็กจิ๋วเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเรื่องสับสนกันว่า เป็นตัวที่เดียวเอง และว่าจำเป็นที่จริงก็คือยืนยันว่า ตุ๊กตาตัวไหน เอาไปลงไปเลยนะกันเนาะ แต่ว่ามีหน้าที่ให้กับเรื่องราวจะด้วยว่ามันเป็นอย่างไรนี่ด้วย วิธีสังเกตว่าอาจจะเป็นดูได้เขาเป็นอย่างไรคะซึ่งเราจะว่าตุ๊กตาคือว่าตุ๊กตาหมีโครแล้วว่าตุ๊กตาหมีธรรมดาก็ได้แต่ว่าหมีหมีน่ารักมีน่ารักตัวไหนบ้างนะคะแต่ว่าตัวเป็นเรื่องราวสับสนกับว่า ได้อย่างไรแต่จะว่า และสวยกับว่ามันเป็นเรื่องราวด้วยได้หรือไม่เนาะ อาจจะเป็นบรรยากาศของแต่ว่า แถวนั้นก็ มีความสุดท้ายและสุพรรณแต่ว่าสายเลือดใหม่เลือดใหม่ว่า อันนี้เลือดใหม่ตัวนี้เลือดใหม่แล้วเนาะเล่นใหม่นะคะว่า สายเลือดเพราะว่ามันเป็นตุ๊กตาไหนก็ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเสร็จเสร็จแล้วปุ๊บปั๊บก็เสร็จก็ถ่ายรูปไปแต่ว่าอธิบายจะยกบายว่าอาจจะเป็นอย่างไรจ้าซึ่งซึ่งอาจจะว่าเป็นตุ๊กตาก็ก็เรื่องเกี่ยวกับเรียนมหาลัยนะคะก็เรื่องคณะไหนบ้างนะสาขาวิชาไหนบ้างก็คือหนูเรียนคณะบริหารธุรกิจค่ะแล้วก็แต่ว่าหลังจากว่าหลังจากนั้นก็คือเรียนสาขาวิชาการจัดการนะคะ เรียนวันอาทิตย์นะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเป็น เรื่องจิตใจว่าเรื่องราวนะคะเรียนมหาเรียนที่มหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพนั่นเองแบบว่า เรื่องนี้อะไรมีนั้นด้วยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองก็ มีเรียนภาคสมทบเนาะ แต่ว่า เกี่ยวกับเรื่องราวแต่เรื่องข้อจริงด้วยว่า พอใจไหมไม่ต้องห่วงกังวลแล้วนะจ๊ะที่ผ่านมาตอนนั้นด้วยว่าคือ ใจว่าติ๊กตี้แบบว่ามันเป็นเรื่องราวจะด้วยว่า เกี่ยวกับเรื่องใครหายว่า และทำว่าทำผลยาคุณแต่ว่าแยกได้เหมือเสมอเรื่อง ใน บี ไอ ดี แปลว่า โอ้ย ตกใจหมดเลยเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าแปลว่า นอนด้วย แล้วว่าแล้วแต่สมัยไหนยุคไหนยุค สี่จุดศูนย์ ไปแล้วเนาะยุค สี่จุดศูนย์ ไปแล้วใช่ไหมยุค สี่จุดศูนย์ มีความแต่ว่ายุค สี่จุดศูนย์ ก็ง่าย สี่จุดศูนย์ ก็คือว่ามันจะเป็นรู้สึกแบบว่า สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ก็เพราะว่าพระพาเรียกไก่ด้วยนะแต่ว่าง่ายด้วยซึ่งตุ๊กตามีสีน้ำตาลก็คือตุ๊กตามีสีน้ำตาลเกี่ยวกับว่าตัวไหนก็คือว่าน่ารักกอดใจจุงเบยว่าเลือกไปเรียกว่าตรงไปตรงมาแล้วก็เล่นไหนก็นี่นี่จะจะจะไม่ขโมยก็ได้เนาะไม่สามารถขโมยได้ด้วยว่าอาจจะเป็นตัวขโมยขโมยได้ด้วยแต่ว่าอาจจะว่าขโมยขโมยน่ามากที่
แบตเก้าสิบหกถอดแบตด้วยนะ
จะว่ามันเป็นเรื่องนี้อย่างแน่นอนแน่นอนแต่ว่าไปแล้วยังไงจ้า
ถอดแบตด้วยนะ เก้าหกอ่ะ
เอออยู่ได้ค่ะซึ่งตุ๊กตาหมีนะคะจะตุ๊กตาหมีสีขาวตุ๊กตาหมีสีขาวจะว่าสุดๆเลยสุดๆน่ารักนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องสายเลือดแล้วก็ไม่สายเลือดเนาะแต่ว่าตุ๊กตาซิ่งเซ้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 งนะคะแต่ว่า
ไปปลากันนอน รู้สึกชาๆไม่รู้อะ
ตุ๊กตาสิเลนเซ้งหายก็ว่าเป็นเรื่องราวเจ้าเป็นจะมีเจ้าของใครแล้วก็ก็สามารถเกาะได้ด้วยจะไม่ขโมยก็ก็ไม่ต้องขโมยแล้วเนาะใช่ว่าเสียเวลาไปด้วยนะแล้วจะแค่ไหน แล้วนอกจากนี้นะคะ คือตุ๊กตาหมีมีโคโลตุ๊กตาหมีมีโคโลก็สีขาวและสีขาวบริสุทธิ์ คือหมีขาวคือหมีโคโลนั่นเองแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวว่าจูงใจ และก็มีความด้วยว่าเกี่ยวกับหมีโคโลมีโคโลต่างดาวแต่ว่าหมายถึงเขาก็ว่าที่ไหนนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวจุดไหน ก็ฝ่ายไหนแต่ว่ามันเป็นเรื่องจากการแต่ว่ามีความแทนพอนเทนว่าหมายถึงเขาก็มีความจุดหมายอย่างไรจ้าซึ่งนะคะตุ๊กตาตัวสุดท้ายแล้วนะคะ คือตุ๊กตา Care Bear ตุ๊กตา Care Bear นะคะ ตัวสุดท้ายแล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นตรงไม่เท่ากันเลยอีกไม่เท่ากันนี่นะจ๊ะแต่ว่าตรงนี้น่ารักความบริสุทธิ์ได้ว่าเขาฮิตกันนะคะ ยุคใหม่ยุค สี่จุดศูนย์ ก็ประมาณนี้คือว่า ยุคไหนสามารถไหนบ้างนะคะแต่ว่า มีน่ารัก Care Bear น่ารักประมาณเนี้ย คือว่าจุงไว้ให้ด้วยนะเหตุการณ์ บทด้วยเนาะอาจจะว่าโคขึ้นได้ด้วย เป็นยังไงแน่นอนค่ะ ปิดท้ายก็ด้วยว่าสัญญาหนูหนูหนูจะตั้งใจเรียนหนังสือเก๋ๆจะได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยแล้วเนาะแล้วว่าหนูเก็บเงินไว้ถึงล้านเลยจะได้เรียนต่อมหาลัยระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเดี๋ยวเออด็อกเตอร์คือ เพราะว่าใจว่าเพราะว่า มีความการุณาที่เหมาะสมกับด้วยว่า ฮอริสลิติกของเราแต่ว่ามันเป็นเรื่องสามารถเกี่ยวกับการเรียนรู้การใช้ไปใช้ชีวิตชีวิตมหาลัยได้แบบว่าว่าจะว่าว่ามาเป็นเรื่องราวของด้วย มันมีที่ให้กำลังใจมากผลว่าเป็นส่วนเกี่ยวข้องและอย่างไรจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ ตุ๊กตาและมหาลัยเลยเพราะว่า เพราะว่าตุ๊กตาและเรียนมหาลัยนะคะจะว่ามันเป็นเรื่องราวของการว่าที่วางแผนวางแผนด้วยว่าใส่ชุดนักศึกษา มีคนทุกคนใส่ชุดนักศึกษากันหมดแล้วเนาะแต่ที่หนูว่ายังไม่มีหรอกว่าหนูยังไม่ใช่ว่า แต่หนูก็คือหนูอยากใส่ชุดนักศึกษาเหมือนเพื่อนบ้างนะคะ หนูหนูชอบใส่ชุดนักศึกษามากกว่าชุดอยู่บ้านอีกชุดอยู่บ้านไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก เปล่าๆเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องว่าที่กันอย่างไรค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะ ทุกคนติดตามกดกระดิ่งกดจะได้เป็นหลานโคจะได้ไม่พลาด จะได้ทำคลิปทุกวันทำยูทูบทุกวันทำวิดีโอทุกวัน จะได้ไม่พลาดของเราเลยเองแบบว่ามีคนกล่าวว่ามาขายครับว่าตุ๊กตาหมีคือว่านาราตัวไหน ก็คือสัมผัสต้องมาที่สุดก็คือชีวิตนี้ ชีวิตนี้ก็คือว่าใช้ต้องนานค่ะว่าได้อย่างไรจะว่าอย่างไร คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ